นิยายจีนเรื่อง แหวนทอง ชายยากไร้ ณ เมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ชายหนุ่ม นามหลี่ชาง อาศัยอยู่ในกระท่อมเก่าโทรม เขาเป็นเพียงช่างซ่อมรองเท้าข้างถนน หาเช้ากินค่ำ มีเพียงเงิน พอซื้อข้าวต้มราคาถูกกินในแต่ละวัน หลี่ชางไม่เคยบ่นในโชคชะตา เขาเชื่อว่าขอเพียงขยันทำงาน วันหนึ่ง ชีวิตต้องดีขึ้นแน่ วันหนึ่ง ขณะเดินผ่านตลาด เขาเห็นพ่อค้าคนหนึ่งนำของเก่ามาขาย บนแผงวางกระดิ่ง ทองสนิมเกรอะถ้วยชาร้าว และแหวนทองเก่าๆวงหนึ่ง แสงแดดกระทบแหวนจนแวววาว แม้มีรอยขีดข่วน แต่มันยังคงงดงาม แหวนนี้ราคาเท่าไหร่ หลี่ชางถามขึ้น พ่อค้าหรี่ตามองเขา ก่อนจะหัวเราะขึ้นเบาๆ เจ้าจะซื้อเหรอ นี่เป็นทองแท้ ถึงจะเก่าหน่อย แต่มันก็ยังมีค่า ข้าขายให้ถูกๆก็ได้ เอาไปแค่สิบเหรียญเงิน สิบเหรียญเงิน เป็นเงินที่หลี่ชางต้องใช้ทั้งเดือน เขาลังเลมองแหวนทองในมือ ความฝันอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจ ถ้าข้ามีแหวนทอง ชีวิตข้าอาจเปลี่ยนไปก็ได้ เขาคิดอยู่ในใจ สุดท้ายหลี่ชางตัดสินใจใช้เงินทั้งหมดซื้อแหวน วันรุ่งขึ้น เขาสวมแหวนทองไปที่ตลาด ผู้คนมองเขาด้วยสายตาที่แตกต่างออกไป บางคนเริ่มพูดคุยกับเขาด้วยความเคารพ พ่อค้าแม่ค้าให้ความสนใจเขามากขึ้น หลี่ชางรู้สึกว่าแค่มีแหวนทอง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเดินกลับบ้าน ได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กหญิงตัวเล็กๆ แหวนของข้า แหวนของแม่หายไป หลี่ชางหยุดเดิน หัวใจเต้นแรง แหวนอะไร เขาถามเบาๆ เด็กหญิงเงยหน้ามองเขาด้วยดวงตาแดงช้ำ แหวนทองที่แม่ข้าให้เป็นของทูต่างหน้า มันหายไป แม่บอกว่าแหวนวงนั้น เป็นสมบัติเพียงชิ้นเดียวที่เหลือจากพ่อ หลี่ชางยิ้มไปก่อนก้มมองแหวนที่นิ้วของตนเอง หลี่ชางยืนมองเด็กหญิงที่ร้องไห้สะอึกสะอื้นคำพูดของนางนั้นสะกิดใจเขาอย่างแรง แหวนของแม่ แม่บอกว่าเป็นสมบัติเพียงชิ้นเดียวที่เหลือจากพ่อ เขากำแหวนทองแน่น สายตาจับจ้องมันเหมือนกำลังเผชิญกับการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดในชีวิต นี่คือโอกาสของเขา แหวนทองวงนี้อาจเปลี่ยนชีวิตเขาได้ แต่มันคือสมบัติชิ้นเดียวที่เด็กหญิงมีจากพ่อของนาง หัวใจของหลี่ชางสับสนอย่างหนัก เขากัดฟัน หันหลัง แล้วรีบเดินหนีออกจากตลาด คืนนั้นเอง เขาก็นอนไม่หลับ เขาเพิ่งมีแหวนทองเป็นของตัวเองครั้งแรกในชีวิต ความรู้สึกนั้นมีคุณค่าก่อตัวขึ้นตั้งแต่วันแรกที่เขาได้สวมมัน ผู้คนให้ความเคารพแก่เขามากขึ้น ตัวของเขานั้นเปลี่ยนไปเพียงเพราะมีแหวนวงเดียว ถ้าข้าคืนมันไป ข้าจะกลับไปเป็นคนเดิม ที่ไม่มีใครเห็นข้าอีกหรือไม่ แต่เมื่อนึกถึงแววตาเศร้าของเด็กหญิง เขาก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกดทับอยู่ในอก สุดท้ายในเช้าวันรุ่งขึ้น หลี่ชางตัดสินใจเดินกลับไปที่ตลาด แม่หนู แหวนของหนูหน้าตาเป็นอย่างไร เขาถามเด็กหญิงที่ยังคงเดินตามหา เด็กหญิงนั้นรีบเงยหน้าขึ้น ดวงตาเต็มไปด้วยความหวัง เป็นแหวนทองเก่าๆ มีรอยขีดข่วนเล็กๆ ด้านข้าง หลี่ชางมองแหวนในมือของตนเอง ก่อนที่จะถอนหายใจออกมา เขาได้เงียบไปครู่หนึ่ง เดี๋ยวค่อยๆยื่นแหวนคืนให้เด็กหญิง ใช่แหวนวงนี้หรือไม่ เด็กหญิงนั้นเบิกตากว้าง รีบคว้าแหวนขึ้นมาดู น้ำตาที่ไหลออกมาก่อนหน้านี้ เปลี่ยนเป็นรอยยิ้ม ใช่ ใช่แล้วเจ้าค่ะ นี่คือแหวนของแม่ ขอบคุณพี่ชาย เด็กหญิงกอดแหวนไว้แน่นราวกับมันเป็นสมบัติล้ำค่า หลี่ชางนั้นมองภาพแล้วหัวใจอบอุ่นขึ้น แม้จะรู้ว่าเขาต้องกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม แต่ความรู้สึกหนักอึ้งที่กดทับในใจกลับหายไป ขอให้หนูเก็บมันไว้อย่างดีนะ เขาพูดเบาๆ ก่อนที่จะเดินจากไป แม้ในวันนั้นหลี่ชางจะกลับมาเป็นเพียงช่างซ่อมรองเท้าเช่นเดิม แต่เขากลับรู้สึกโล่งใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เพราะในที่สุด เขาก็ได้เรียนรู้แล้ว ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากทองคำแต่มาจากหัวใจที่บริสุทธิ์ หลังจากคืนแหวนทองให้เด็กหญิง หลี่ชางกลับไปใช้ชีวิตตามเดิม แต่เขาสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยคิดมาก่อน ขณะที่เขาใส่แหวนทอง ผู้คนให้ความสนใจเขามากขึ้น พ่อค้าแม่ค้าเคยยิ้มให้เขาอย่างจริงใจหรือไม่ หรือพวกเขาเพียงให้ความสำคัญกับทองที่เขาสวมใส่ เมื่อเขาถอดแหวนออก เขากลายเป็นเพียงชายยากจนคนเดิมที่ถูกมองข้าม ตอนเขามีแหวนทอง ผู้คนให้เกียรติและสนใจ ตอนไม่มีแหวนทอง ผู้คนกลับมองผ่านเขาไปอีกครั้ง วันหนึ่ง ขณะซ่อมรองเท้าอยู่ หลี่ชางเห็นเด็กหญิงที่เขาคืนแหวนให้วิ่งมาหา พี่ชาย ข้านำซาลาเปามาให้เจ้าค่ะ เด็กหญิงยื่นซาลาเปาร้อนๆมาให้ด้วยรอยยิ้ม หลี่ชางมองมันแล้วรู้สึกแปลกใจ นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนให้บางสิ่งแก่เขา โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เขาจึงตระหนักได้ว่าการคืนแหวนให้เด็กหญิง ไม่ได้ทำให้เขาสูญเสียอะไรเลย กลับกัน เขาได้รับสิ่งที่มีค่ากว่าทองคำ นั่นคือมิตรภาพ และน้ำใจที่จริงใจ แหวนทองถึงจะมีค่าในสายตาผู้คน เพราะว่ามันเป็นทองคำ ซาลาเปาจากเด็กหญิงนั้นมีค่ายิ่งกว่า เพราะเต็มไปด้วยความจริงใจ หลายปีต่อมา หลี่ชางยังคงเป็นช่างซ่อมรองเท้าเช่นเดิม แต่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็คือทัศนคติของเขาที่มีต่อชีวิต เขาเลิกไขว่คว้าความมั่งคั่งจากสิ่งของภายนอก และเลือกทำงานด้วยความซื่อสัตย์ แม้เขาจะไม่มีทองคำ แต่เขากลับรู้สึกมั่นคงและสงบใจ วันหนึ่ง พ่อค้าคนหนึ่งที่เคยดูถูกเขา เขามาหาและกล่าวขึ้น เจ้ามีเพียงมือเปล่า แต่ข้ามองเห็นว่าหัวใจของเจ้านั้นมีค่ากว่าทองคำเสียอีก ถึงมีทอง แต่ไม่มีจิตใจที่ดี ก็ไม่มีค่าในสายตาผู้คนที่แท้จริง ไม่มีทอง แต่มีจิตใจที่ดี ได้รับความเคารพและความสุขที่แท้จริง คนที่มีเกียรติไม่จำเป็นต้องร่ำรวย แต่ต้องมีจิตใจที่ซื่อสัตย์และเมตตา คุณค่าที่แท้จริงของคนไม่ใช่สิ่งที่เขามี แต่เป็นสิ่งที่เขาเป็น ข้อเปรียบเทียบนิยายเรื่องนี้ ทองคำไม่อาจกำหนดคุณค่าของคน คนจะมีค่าหรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สิน แต่อยู่ที่การกระทำและจิตใจ น้ำใจนั้นมีค่ากว่าสมบัติ การให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน สร้างความสุขที่แท้จริง คนจริงใจมักมีค่าเสมอ แม้ไม่มีสิ่งของมากมาย แต่หากเราซื่อสัตย์และมีเมตตา ย่อมได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง ความสุขอยู่ที่ใจไม่ใช่ทองคำ ความมั่งคั่งที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่วัตถุ แต่อยู่ที่ความสงบสุขภายในใจ สรุปแล้ว เราควรตระหนักว่า สิ่งที่ให้จากใจย่อมมีค่ามากกว่าสิ่งที่ให้เพื่อหวังผล บางครั้ง สิ่งเล็กๆ ที่มาจากความจริงใจ มีค่ามากกว่าความมั่งคั่งมหาศาล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ไผ่ลู่ลมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ